แกงเผ็ดหมูใส่มะเขือเป็นเมนูบ้านๆที่หลายคนชื่นชอบนะครับแต่แกงแล้วมะเขือดำคล้ำไม่น่ากินรสชาติก็เค็มโดดไม่นัวไม่ลงตัวสักทีวันนี้งบน้อยอร่อยด้วยชวนเพื่อนๆมาแกงหมูใส่มะเขือกันครับ ทำแบบในคลิปรับรองมะเขือไม่ดำแน่นอนครับ รสชาติก็กลมกล่อมลงตัวพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับไปครับ ส่วนผสมของแกงเผ็ดหมูมะเขือนะครับก็มีหมูครับจะใช้เป็นหมูชิ้นหมูสับหมูเด้งหมูบดก็ได้ครับตามสะดวกเลยครับมะเขือพวงมะเขือเปราะ ใบกะเพราพริกสดใบมะกรูดพริกแกงเผ็ด น้ำปลาซุปก้อนรสหมูสำหรับแกงเผ็ดหมูมะเขือนะครับส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอนะครับก็คือแกงแล้วมะเขือดำครับ มะเขือดำคล้ำไม่น่ากินนะครับ เป็นปัญหาหลักของแกงเผ็ดหมูมะเขือเลยนะครับก็คือมะเขือดำนี่แหละครับเรามาเตรียมมะเขือกันเลยครับ เตรียมน้ำใส่ภาชนะครับใส่เกลือเนี่ยครับ ประมาณสักหนึ่งช้อนครับ คนให้ละลายนะครับ นี้เราก็จะผ่ามะเขือนะครับจะหั่นบนเขียงก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะทำให้ดูนะครับ จะหั่นลายนี้หรือก็ลายนี้ก็ได้นะครับได้หมดครับ ก็จะหั่นมะเขือแช่น้ำเกลือไว้นะครับ มันไม่ได้จบแค่แช่นะครับเดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับ ขั้นตอนแรกนี่เราหั่นมะเขือให้หมดก่อนนะครับ พอเราหั่นเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราล้างครับ ขยำขยำครับล้างกับน้ำที่น้ำเกลือเนี่ยแหละครับที่เราแช่ไว้นะครับ ขยำล้างครับ ล้างเพื่อเอายางมะเขือออกนะครับมะเขือนี่จะมียางนะครับ ที่ทำให้ดำนี่คือเป็นส่วนยางของมะเขือนะครับ ถ้าเราแช่ไว้เฉยนะครับ ถ้าแช่ไว้นานนะครับกว่าเราจะเตรียมอย่างอื่นเสร็จนะครับ ก็จะดำเหมือนเดิมครับ แต่ดำไม่มากนะครับแต่ว่าก็ยังดำอยู่ครับเพราะว่ามันยังมียางอยู่ครับ นี่ครับให้เราล้างถูถูถูครับถูเอายางมะเขือออกนะครับ นี่ครับ จะเห็นสีน้ำนะครับ นี่ก็ให้เราใส่เกลือไปอีกรอบครับก็ประมาณหนึ่งช้อนเหมือนเดิมครับ แล้วก็คลุกครับ คลุกกับเกลือเนี่ยนะครับ จะเห็นสีของมะเขือนะครับจะขาวสวยนะครับจะไม่ดำนะครับ ก็เติมน้ำครับ ให้เราแช่น้ำไว้ครับ เราจะใช้แล้วก็นำขึ้นจากน้ำนะครับ เรามาแกงกันเลยนะครับวันนี้ผมใช้เป็นหมูบดนะครับ เพื่อนๆจะใช้เป็นหมูบดหรือหมูสับก็ได้นะครับใส่หมูบดครับแล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยครับ เราจะรวนหมูให้หมูสุกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ ครับใส่หมูกับน้ำเปล่านิดหน่อยนี่แหละครับ ใช้ไฟกลางๆค่อนมาอ่อนนิดหน่อยครับ เราใส่น้ำลงไปผัดนะครับแทนน้ำมันนะครับเราไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำมันพืชครับ อันนี้เป็นแกงเผ็ดเป็นแกงป่านะครับไม่ใช่แกงใส่กะทินะครับ ถ้าเป็นใส่กะทิเราสามารถใช้กะทิลงไปใส่ได้นะครับหางกะทินะครับ พอหมูเราสุกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ใส่พริกแกงเลยครับ พริกแกงนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับว่าเขาว่าเค็มหรือเปล่านะครับเวลาปรุงเวลาเติมน้ำปลาก็ จะได้ลดน้ำปลาลงนะครับถ้าพริกแกงเค็มนะครับวันนี้ผมใช้เป็นพริกแกงใต้นะครับ สีก็จะออกเหลืองๆหน่อยนะครับ ก็เราดูด้วยครับว่าพริกแกงเขาใส่กะปิมาแล้วยังนะครับ ถ้ายังไม่ใส่กะปิก็ เติมกะปิไปด้วยนะครับ พริกแกงแต่ละเจ้านี่ครับบางเจ้าก็ใส่บางเจ้าก็ไม่ใส่นะครับกะปิ บางเจ้าก็ไม่ได้ใส่มาหรือว่าใส่มาน้อยนะครับ ครับแล้วก็ผัดหมูกับพริกแกงนะครับให้ส่งกลิ่นหอมก่อนนะครับ คั่วให้หอมก่อนครับ ก่อนที่จะเติมน้ำนะครับ ผัดไปเรื่อยๆครับ จนเราฉุนนะครับได้กลิ่นพริกแกงนะครับ พริกแกงใต้ก็สีสันก็จะจัดจ้านนะครับ จัดจ้านรสก็จัดจ้านครับเพราะว่ามีพริกไทยดำมีเครื่องเทศนะครับ วิธีที่เราผัดเนี่ยครับเราผัดไปเรื่อยๆผัดรวนพริกแกงแบบนี้ครับ ก็จะทำให้พริกแกงแตกมันนะครับสีก็จะสวยนะครับเวลาเราเติมน้ำนะครับ พอน้ำเริ่มแห้งนะครับพอเริ่มได้กลิ่นนะครับ พอเราเริ่มได้กลิ่นฉุนแตะจมูกนะครับก็ให้เราเติมน้ำครับ ช่วงนี้ก็เร่งไฟขึ้นมาได้เลยครับ เราใส่ซุปก้อนรสหมูลงไปเลยนะครับ ใช้แทนเป็นน้ำซุปนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีน้ำซุปนะครับสามารถใช้น้ำซุปแทนน้ำเปล่าได้เลยนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำเปล่านะครับใส่เป็นน้ำซุปเลยนะครับ แล้วก็รอให้น้ำแกงเดือดนะครับ พอน้ำแกงเราเดือดนะครับเราก็ปรุงรสใส่น้ำปลาเลยครับก่อนจะใส่ก็ชิมก่อนอย่างที่ผมบอกนะครับ ใครจะใส่ผงปรุงรสเพิ่มก็ตามสะดวกตามชอบเลยนะครับ แต่น้ำตาลนี้จะไม่นิยมใส่นะครับน้ำตาล ก่อนที่เราจะใส่มะเขือนะครับให้เราเร่งไฟไปใช้เป็นไฟกลางค่อนไปแรงเลยนะครับให้น้ำแกงเดือดพล่านเลยนะครับ ให้เดือดแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่มะเขือครับ กดให้มะเขือจมน้ำนะครับให้โดนความร้อนทั่วถึงนะครับ มะเขือก็จะไม่ดำนะครับ ความสุกของมะเขือก็ตามชอบเลยนะครับชอบนิ่มชอบกรอบขนาดไหนนะครับ แต่ไม่ต้องเละมากนะครับเละมากก็ไม่อร่อยนะครับ ใส่มะเขือเปราะแล้วก็ตามด้วยมะเขือพวงครับ สีสันเหลืองจัดจ้านเลยครับพริกแกงใต้ครับ เป็นไฟแรงต่อเนื่องนะครับหลังจากใส่มะเขือนะครับ รอจนกว่ามะเขือสุกตามที่เราพอใจนะครับมะเขือสุกได้ที่ก็ใส่พริกใส่ใบมะกรูดครับ ปิดท้ายที่ใบกะเพราครับ ใส่ใบกะเพราแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยครับ แกงเผ็ดหมูมะเขือครับ เมนูง่ายๆครับ มะเขือไม่ดำครับ สีสวยงามครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันครับ แกงเผ็ดหมูมะเขือครับ เมนูง่ายๆ เมนูบ้านๆครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดี